สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเติมลายที่ร้านอั๋นรอยสักลำพูนนะครับผมร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของผมเลยนะฮะหลังจากที่ไม่ได้สักมาหลายเดือนเลยนะวันนี้ผมก็จะมาสักแบบมีสีครั้งแรกนะฮะคลิปนี้ผมก็จะตัดต่อแบบง่ายๆเลยนะฮะมาดูกันครับว่าผมจะสักลายอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในร้านนะครับง่ายๆชิวๆนะครับผม และนี่ก็เป็นช่างอั๋นนะฮะ ครับประมาณนี้นะครับ
ให้เขาเลยลอง จะเอาวางจะได้
เออเอาเอาใบขึ้นเอาใบขึ้นนะครับ
นี่นะเดี๋ยวกันนะอี
ครับ
จะให้มันอยู่บนนกอ่ะ
ครับผม
ไม่เขาพอ จะไว้ช่วงเพ่ก็ช่วงนี้
เอาช่วงนี้ดีกว่าครับ
อ๋อคือมาเสียงตัวอีบอถ้าอย่างงามว่ะ อีบอ ดูกระจกลองดูกระจกคุณ
ครับผม
เนี่ย นะครับแต่เขาจะค้นมาใกล้อีกเนาะ
ครับ
นี่หน่อยหนึ่งเพราะเขากลัวพื้นที่มัน ห่างกันไปอีบอ
ครับผม เอาขึ้นนี่หน่อยกันนะพี่
เนาะ อ๋อโคตรมาอีเนาะโคตรโคตรมาเพ่เนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้ให้มันขึ้นมานี่หน่อยเนาะ
ครับผม
ได้ก่อน
ได้อยู่ครับ
เนาะเพราะมันจะได้เสียงมาตัวปีกนี่เนี่ยมันจะงามหน่อย
ครับผม
นี่คุณคุณเคยมาทำหรือยังเนี่ย นะ โอ้ไม่เคยทำที่ไหน
มันเท่าไรเขาจึงจะได้สตังค์
ต้องโฆษณาเข้าเยอะๆนะครับ
กะ พอดีเนาะ ตังเข้า
ฮัลโหลครับผม
เอาประมาณไหน
โอเค ครับผม แล้วการเนาะพี่ไปแยกการแน่นอน
เอาหมอนเลยบอ
มารู้ทาง
เอาทำไมก็ได้พี่
เอาก้อนบอกก้อนหน้าก้อนหลัง ถ้าเราอูสบู่ยอนเลยจะปุ๊บเอา เอาเพราะว่าต้องใส่แค่กางเกงแล้วเอาผ้าบอลคลุมเนาะ เดี๋ยวเอาคนสปอนเซอร์เขาใส่รับรอง พิธีกรตายลูกวาวเลย เหมือนไอ้แห้งไอ้แห้งนั้น สู้จริงๆเลยไอ้ว่า